ถ้าผม lag ในเกม video นี้จะจบลง นี่แหละครับคอนเทนต์ช่วงนี้ มาเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เรามาเริ่มเล่นกันเลย มา จัดไป อันนี้ผมเลือกเล่น Unrated ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเบี่ยงเบน rank ของใคร นะครับ ไป เราได้แมตช์มาแล้ว ตัวที่ผมจะเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็น neon อยู่แล้วนะฮะ <laughs> มาเล่น neon กัน ผมชอบเล่น neon มากแบบเป็น agent ที่เล่นสนุกมากๆ ตอนซีซั่นที่แล้วเนี่ยแชมเบอร์ก็ออกมาผมก็ชอบเล่นแชมเบอร์นะฮะ แต่ว่า neon เนี่ยสนุกกว่าเยอะ แบบวิ่งทั้งเกม ทำไมมันยังไม่ไปอีกเนี่ย ดูท่าเกมนี้ไม่น่าจะได้เล่นแล้วฮะ <laughs> รอเกมต่อไปดีกว่า เอ้า โอเค มา ได้เล่นสักที <laughs> อันนี้มันเร็วไปปะเนี่ย อ่ะ งั้นถือว่าเป็น video แรกแล้วกันไม่นับ <laughs> มันเร็วไปอ่ะ งั้นก็เอาเป็นว่าขอให้ได้เล่นสักตาหนึ่งก็ยังดีนะฮะ มา game plan ของผมตานี้ก็คือบุกไปนะฮะ ก็ถ้าสมมุติว่าเขาไป B ผมจะได้ไป flank เขาได้ มา ไม่รู้กัน <gasps> อีกแล้วเหรอเนี่ย มา ขอเอาเป็นตอน lag ตอนเล่นเล่นตาหนึ่งก็ได้อะมา โอ้ โอเค เราจะได้ flank แล้วฮะ มา lag โอเคหนึ่งคน
One enemy remaining.
โอ้ โอ้ โอ้ย lag lag
neon ครับยิงบอดออกให้หน่อยครับ neon
อือหือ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 โอ้ lag ชิบ